เรื่องนี้พอได้รู้คำตอบ ผมถึงกับสะเทือนใจ สามีภรรยาคู่หนึ่งไปเที่ยวเรือสำราญ แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเจอกับพายุลูกใหญ่ทำให้เรือสำราญล่ม ในความเป็นความตายนั่นเอง ทั้งสองคนได้หนีมาถึงเรือชูชีพ แต่เรือชูชีพมีที่ว่างแค่เพียงที่เดียว และทันใดนั้นเอง สามีก็ได้ตัดสินใจกระโดดขึ้นไปบนเรือชูชีพ พร้อมกับผลักเรือชูชีพให้ห่างออกจากภรรยา ภรรยาก็ยืนอยู่บนเรือสำราญที่กำลังค่อยๆ จมลง เธอได้ตะโกนใส่สามีประโยคนึงว่า พอเล่ามาถึงตอนนี้ครับ อาจารย์ก็ถามนักเรียนทุกคนในห้องว่า พวกเธอลองเดาซิว่าภรรยาตะโกนคำว่าอะไรใส่สามี พวกนักเรียนที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็โกรธแทนภรรยาที่ถูกทิ้งไว้บนเรือมากๆ บางคนยกมือ แล้วก็ตอบว่าฉันเกลียดคุณ ฉันมันโง่เองที่แต่งงานกับคุณ ขอให้เรือคุณก็จมกลางทะเลเหมือนกัน แต่ทุกคนในห้องก็ต้องทึ่งกับคำตอบของนักเรียนสาวคนหนึ่ง เธอยกมือขึ้น แล้วก็บอกกับคุณครูว่าหนูคิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงตะโกนบอกสามีว่าช่วยดูแลลูกเราให้ดีนะ อาจารย์ก็ตกใจครับ พร้อมกับพูดว่าเธอเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนหรอ นักเรียนก็ส่ายหน้าแล้วก็พูดว่าไม่ใช่ค่ะ แต่ตอนที่แม่หนูป่วยหนักก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนั่นเป็นคำสุดท้ายที่ท่านบอกกับคุณพ่อค่ะ อาจารย์ฟังแล้วก็ซาบซึ้งใจ แล้วก็บอกว่าใช่คำตอบของเด็กคนนี้ถูกต้อง ในนิทานเล่าต่อว่าเมื่อผู้ชายกลับไปถึงบ้าน เขาก็เลี้ยงลูกสาวคนเดียวตามลำพังจนเติบใหญ่ แต่สุดท้ายหลายปีผ่านไปเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคร้าย ในขณะที่ลูกสาวเขาซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วกำลังเก็บข้าวของของคุณพ่อ เขาก็ได้เจอไดอารี่ของคุณพ่อ เธอจึงมานั่งเปิดอ่าน พบกับบทหนึ่งที่เขียนว่าพ่อกับแม่รักลูกมากๆ แต่แม่ของลูกป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย ช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย แม่ขอร้องให้พ่อเอาชีวิตรอดแต่เพียงคนเดียว เพื่อที่จะได้กลับมาดูแลลูก จังหวะนั้นลูกสาวน้ำตาซึม และอ่านต่อ พ่อของเธอยังเขียนต่อว่าที่รักฉันอยากจะจมไปใต้ทะเลไปพร้อมกับเธอ แต่ฉันก็ทำไม่ได้เพื่อลูกของเรา ฉันขอให้เธอไปรอฉันก่อนนะ แล้ววันหนึ่งฉันจะตามไปเจอเธอแน่นอน เมื่อคุณครูเล่าจบทั้งห้องก็ได้เงียบกริบ และคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนคงเข้าใจที่คุณครูกำลังจะสื่อ ความดีและความชั่วในโลกนี้ บางทีมันดูสับสน และแยกแยะออกยากครับ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นแบบเพียงผิวเผิน ถ้าคุณเห็นเพื่อนที่ชอบแย่งจ่ายบิลก่อน ไม่ใช่เพราะว่าเขารวยหรอกครับ แต่เขาเห็นความสำคัญของมิตรภาพมากกว่าเงินทอง เวลาทำงาน ถ้าเกิดมีคนที่ชอบทำงานมากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ว่าเขาโง่หรอกครับ แต่เป็นเพราะเขาไม่อยากให้เพื่อนร่วมทีมลำบาก ในการใช้ชีวิตร่วมกัน ฝ่ายที่ยอมขอโทษก่อน ไม่ใช่ว่าเขาผิดนะครับ แต่เขาเป็นคนที่เก่งในการรักษาน้ำใจคนข้างๆ หลายครั้งคนที่เขายอมช่วยเหลือคุณ ไม่ใช่ว่าเขาติดหนี้อะไรคุณครับ แต่เป็นเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนแท้ และคนที่ชอบเล่าเรื่องราวหรือว่าส่งเรื่องราวดีๆให้คุณบ่อยๆ ก็ไม่ใช่ว่าเขาว่างนะครับ แต่เป็นเพราะเขาอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคุณ วันนี้อย่ารีบตัดสินนินทาใคร เพราะในใจเขาอาจจะเสียสละมากกว่าที่คุณคิดครับ